แล้วก็แล้วเราก็จะไปกันไหนกันตรงไหนต่ออะ ตรงไหนวะ อ๋อ ออกจากเมืองเหรอ ออกจากเมืองนี้ไปให้ได้เหรอ เดี๋ยวผมขอเกาะก่อน เดี๋ยวผมขอเกาะก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเกาะก่อน มันให้ออกจากเมืองนี้ไป เฮ้ย ดีนะที่ไม่ตกน้ำ มา แล้วเราก็ไปกันต่อเลย อันนั้นเจอกับทหารเรือว่ะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น ธรรมดานะ เดี๋ยวผมจะลักหลับมันก่อน เดี๋ยวก่อน ลักหลับ ลักหลับก่อน ลักหลับก่อน หลับให้สบาย มา โอ้ ตรงนู้นหรอ มา มาดิ มา มา แค่นี้ก็พอแล้ว หมัดปืนกลยังยืดก็พอแล้ว มา หมัดปืน หมัดปืนกลยังยืดก็พอแล้ว หมัดปืนกลยังยืดก็พอแล้ว อันนี้ ถ้าเริ่มต้น มา เอา มันให้ไปจากตรงไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ตรงไหนวะ อ๋อ เราไปผิด เรา เรามาผิดมุมนี่หว่า มันต้องไปอยู่มุมนู้น ตรงนี้ไปได้ปะวะ เรา เอ้ย ปะโถ ตก ตกน้ำอีกแยะ มา เอ้ย ตรงไหนอ่ะ มันให้ไปตรงมุมนู้นอ่ะ ออกผิดไม่ใช่หรอก เรื่อง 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 เรื่องของเรื่องอ่ะ คือออกผิด มาตรงนี้เนี่ย ใช่ละ โอ้ย ตกน้ำปะวะ มา ถูกเปล่า ถูกเปล่า อ้อ ถูก ใช่เปล่าวะ เออ มันให้มาตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้เลยเหรอ ตรงนี้เลยเหรอ ทำไมมันยาวจังวะ มันยาวๆอ่ะ งั้นก็ไปกันกันเลย ก็มันยาวขนาดเนี้ย อันนี้ quest รองผมก็จะเอานะ ผมก็จะรับ quest รองเนี่ย คือผมก็จะเอาเหมือนกัน จะทำเหมือนกันเนี่ยเพราะว่ามันจะ
腹減った。
เพราะว่ามันจะได้แต้ม up skill ด้วยไง ทำ quest รองเนี่ย
はっ。
มันจะได้แต้ม up skill ด้วย
あの、
มา
そう。
แล้วเราก็ไปกันต่อ มาตรงนี้ ตรงนู้นมีของนี่หว่า ปุ่มจุดสีขาวๆ นั่นไง เจอ เจอของแล้ว นี่ไง เก็บ ก็ตรงนู้นมีอยู่อีก อีก อีกอันนึง แต่ว่ามันอยู่ตรงข้างๆภูเขาไม่ต้องไปเอาหรอก ไปเราก็ไปกันต่อ เดี๋ยวของค่อยมาเก็บทีหลัง เดี๋ยวเราจะรีบไป อุ้ย เจอกับโจรป่าว่ะ เดี๋ยวผมขอลักไก่ก่อนได้ไหม เจอกับโจรป่าผมขอลักไก่ก่อนได้ไหม ผมขอลักไก่ก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมขอลักไก่ก่อนได้ไหม โอ้ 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 เจอแค่นี้ก็ล่วงแล้วน้อง เจอหมัดปืนกลยังยืดก็ล่วงแล้วน้อง มาเดี๋ยวผมก็จะเลิกละ เล่นแค่นิดๆหน่อยๆพอ เอาพอประมาณ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะลักไก่เอา โอ้ลักไก่ไม่ทันว่ะ โอ้มาเดี๋ยวเจอหมัดปืนกลยางยืดละ มา หมัดปืนกลยางยืด มาดิ ตรงนี้มีของใช่ป่าวะ อ๋อตรงข้างบนนี่หว่า ข้างบนข้างบน เอา เออเก็บได้ละ มาแล้วเราก็ไปกันต่อ อันนั้นเจอกันเป็นกลุ่มเลยเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อันนะ จับได้เปล่า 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 จับได้เปล่าจับได้เปล่า จับได้เปล่า จับได้เปล่าจับได้เปล่า จับทันเปล่า จับทันเปล่า โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้มึงยิงไม่พักเลยนี่วา มึงยิงไม่พักเลยนี่วา เอาดิ แค่นี้ก็ตายแล้ว แค่นี้ก็ตายแล้วมา มาดิ มาดิ มาดิโอ้โถผักผักเหรอเจอผักเหรอ เจอผักเหรอเป็นไงเรา มา แล้วก็ไปตรงไหนกันต่อ ไปก็ไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยไม่ต้องไปตรงไหนเราไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เออ ไปตรงนี้ใช่ไหม มา เราก็ไปตรงนี้กันต่อ แล้วก็มี quest quest รองอยู่ เดี๋ยวรับเลย เพราะว่าผมจะทำด้วยไง
ねえ、え、うん。
ตรงไหนวะ โอ้อีกไกลเลย อีกเป็นโยชน์อะ มาเราก็ไปต่อ ไปเรื่อยๆ โอ้อีกเจ็ดร้อยกิโลอ่ะ คิดเอา อ๋อยิงมั่วยิงมั่ว ยิงมั่วยิงยิงยิงไม่เป็นไง มา จับได้เปล่า เอาดิเอาดิ เอาดิเจอหมัดยางยืด เป็นไงตายตายเป็นไงเราเป็นไงเรา เอาดิ เอาดิ ตายเป็นไงเราเป็นไงเรา โดนโดนโดน โดนไปสิโดนไปสิ ไหนอีกไหนอีก นี่เหรอ เอาดิ มาดิ ก็มาดิก็มาดิตายตายเป็นไงเรา ไหนอีก เอาดิ เป็นไงเราอ้อตรงนั้นอยู่ตัวหนึ่ง งั้นมึงก็ต้องเจอนี่ นี่ทีเดียว โดนมาวะเนี่ย โดนมาวะ โดนนี่วะ นึกว่าไม่โดน มา แล้วก็ไปกันต่อ อยู่ตรงนู้นจุดสีฟ้าๆนู่น อ๋อน่ะเจอเดี๋ยวผมขอลักไก่ก่อน อะไรเนี่ย โอ๊ยกดลักไก่เลย เอาดิ เอาดิ มา อยู่ข้างบนใช่ปะ มาดิ มาสิ อ้าวอยู่ตรงไหนอะ อ๋อตายแล้วเหรอ มาไปกันต่อ มา เราก็จะมาไปกัน เรื่อยๆ เพราะว่ามันยาวอ่ะ คือโอ้โหเดินยาวเลยอ่ะจะถึงแล้วแหละ เห็นเห็นเห็นกรอบสี สีนี่แหละ สีฟ้าฟ้าแล้วแหละ ไอ้ตรงนี้เหรอ อ๋อ ผมน่าจะ ก็ ก็งงๆนะ มา
すげえ。
อ๋อ แล้วเราก็จะไปเอา quest รองกันต่อเลย มา
あの、頑張っ、えっと。
ตรงไหนอ่ะ เอ้ย ตรงนี้มันให้ไปตรงไหนวะ เดี๋ยวผมขอสแกน ฮาคิราชันก่อน อยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงนู้นก็ตรงนู้นก็ทหารเรือ อ๋อ อยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่เปล่า อ๋อใช่ตรงนี้ มาเฮ้ย ว่าไงวะพวก
はあ。
ไม่ได้เจอกันนานนี่ มีเรื่องอะไรให้ช่วยวะ เออ มา อ้าวอ้าวอ้าวเสือไปเตะ ผู้หญิงอีก เออ มา
おい。うん。
ええ。
なあ、ありがとな。
แล้วมันให้ไปตรงไหนกันต่อ ไปตรงนู้นใช่ป่ะ เดี๋ยวไปเลย โอ้โห มันต้องข้าม ข้ามไปฝั่งนู้นนี่ว่ะ เอาตกน้ำเฉยเลย มา เดี๋ยวขอ ข้ามสะพานไปก่อนนะ แต่ว่าไอ้จุด แต่ว่าไอ้แสงสีฟ้าๆคือมันเป็นสัญญาณบอกว่า แถวเนี้ยมันมีทหารเรืออยู่ เออ มันเป็นสัญญาณบอกไง
あの。
ว่าแถวเนี้ยมีทหารเรืออยู่ มาแล้วเราก็ไปกันต่อเลย
ええ。
อยู่ตรงไหนวะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ มาแล้วเราก็ไปกันต่อเลย ถ้าเกิดจบ quest นี้ผมก็เลิกกันนะ อ้าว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 เรื่องหน้าทหารเรือ มึงอยู่ข้างบนนี่หว่า กูไม่ขึ้นไปหรอก ไปเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับทหารเรือกิ๊กก๊อกหรอก มันกระโปกอะ แล้วมันอยู่ข้างบนนี่ขี้เกียจขึ้น ขี้เกียจขึ้นไป ไปตรงจุดนู้นเลยดีกว่า จบ quest นี้ผมก็เลิกแล้ว ขี้เกียจเล่น อ่า ถ้าทหารเรือสงสัยว่ะ สงสัยก็ปล่อยมันเถอะ ปล่อย ปล่อยให้มันสงสงสัยไปเถอะ
え？
มา แล้วเราจะไปสู้กับใครต่อเนี่ย
アイザックさんがいらっしゃったぞ。
อ๋อ
アイザック？
おお、アイザックさんだ。
นี่ไง
ああ、
なんでこんなところに。
นี่ไงดูโห
あいつ
ย
空中監獄の。
またいらっしゃるなんて。何かあったの
ลูฟี่จะจวกแล้วอะ
ちょっとあんた、
เตรียม
何するつもりだい。
ง้างหมัดแล้วอะ ดูดิ โอ้โห โอ้
おい。
ว่าไงฮะ ว่า ว่าไงยาย มีอะไรฮะ เมื่อกี้ผมจะจวก
バカだね。
กับมันซะหน่อย
うん、お
เออ แค่นี้แหละ
まあ、うん。
พูดแค่นี้แหละพอ
うん。お、ほか、なんだ？うん、ありがとな。
มา มาแล้ว แล้ว แล้วเราก็ไปกันต่อตรงนี้ มา จบอีก quest หนึ่งคือเลิกจริงๆแหละ คือพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ มาเดี๋ยว เอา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 ลึงหน้าลึงหน้าลึงหน้าละลึงหน้าละโอ้โถเออ ไปตรงนู้นใช่ไหม เดี๋ยว โอ้ย ง่วงนอนว่ะ อยากนอนแล้วด้วย แต่ว่าขอจบ quest นี้ก่อนนะ ค่อยเลิก ง่วงแล้วเนี่ย อยากนอนแล้วด้วย อ๋อ เจนนี่ อ๋อ อ้อ มา
ルフィ。あら。
เออมึงไม่ต้องมาพูดเยอะพูดแยะมึงให้กูทำอะไรกูก็
すげえ。
なんだ？
ทำอ่ะเออ
ええ。ちょっ、うん。
มึงให้กูไปไหนกูก็ยอมอ่ะ
なあ。
そう。あら。うん。
เออ
ああ。
ええ。
นั่นเนี่ย
わかった。
ตรงไหนวะ อ๋อ จุดนี้ ต้องลงล่างสินะ อ๋อ ต้องข้ามสะพานไปก่อนแป๊บนึง วาร์ปไงเรา แล้วก็ไปตรงไหนกันต่อ นู่นไปตรงนู้น มันให้ไปช่วยใครวะ มันน่าจะให้ไปช่วยเพื่อน เพื่อนของมันนะ เพราะว่าเพื่อนมันโดนจับไง หลังจากช่วยลูฟี่ออกมาได้แล้วไง เพื่อนมัน เพื่อนมันก็โดนเลยโดนจับ
おりゃ
มันน่าจะตามหาเพื่อนมัน มา เอาหน้าสงสัย สงสัยไปเถอะ ไม่ขอยุ่งวะ ขี้เกียจยุ่ง มา
なんだ？
โอ้โห ว่าไง
なんだ？
พอเหอะ จบ ขี้เกียจคุย มา อะไรเนี่ย มึงให้ ให้กลับไปกลับมาวะเฮ้ย แน่ ขอ ขอ ขอวาร์ปไปก่อนเลยแล้วกัน ขี้เกียจเดิน อ๋อ ตรงนี้รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงไหน ก็หายากอยู่อะ ตรงนี้ก็หายากอยู่อะ มา